สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการเจาะลึกเรื่องราวความรักนะคะ 12 ราศีนั่นเองนะ และก็เข้าสู่โหมดเดือนของมีนาคมปี 2564 ค่ะ เราจะมาดูเรื่องราวความรักทั้งคนโสดและคนมีคู่เนาะเป็นกรอบของ 1 เดือนเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยคลิปมันไม่ได้ยาวอะไรมากเลยนะคะ อยากให้คุณลองตั้งใจฟังในช่วงสถานะของคุณว่าไม่ว่าจะโสดหรือมีคู่เนี่ยให้ดีแล้วลองไปปรับใช้ตามสไตล์ของคุณละกันนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ วันนี้ชาวราศีมีนของ ขอโทษค่ะ ชาวราศีกันย์ของอลิสเนี่ยคือท่านที่เกิดวันที่ 16 กันยายนถึง 16 ตุลาคมนะคะ คุณอยู่ในธาตุดินนะ ชาวราศีธาตุดินนั่นเอง แล้ววันนี้อลิสจะใช้ในตัวของ Universal Goddess Tarot นะคะ ตัวนี้มาอ่านให้ชาวราศีกันย์นะ ใครดูแบบลัคนาราศี ใครดูแบบตะวันตกนะ ก็ลองปรับฟังปรับใช้กันดู ถ้ารู้สึกว่าเราตรงกับราศีไหนให้ยึดราศีนั้นละกันในช่องของอลิสนะ สำคัญคือการเปิดใจฟังและเปิดใจกับอลิสนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาเจอครั้งแรกอย่าลืม Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ มาเริ่มต้นที่คนโสดก่อนละกันนะคะ คนโสดอลิสหยิบไว้ให้แล้ว อลิสขอดูสาเหตุแล้วก็ดูเรื่องความคิดของคุณละกันนะ ในช่วงที่ผ่านมาหรือแม้จะเป็นเดือนมีนาคมเนี่ย ชาวราศีกันย์ถ้าจะโสดอยู่เนี่ยก็เพราะว่า เหมือนอยากอยู่กับตัวเองเป็นหลักเลยนะคะสำคัญคือคุณเองเนี่ยรู้สึกว่าความรักเนี่ยอาจจะมาทำร้ายคุณในช่วงนี้ การที่คุณมีความรักทำให้คุณไม่สามารถหยิบจับอะไรได้ทำให้คุณหลุดโฟกัสตรงนั้น บางทีคุณอยากที่จะมุ่งเน้นหรือโฟกัสเรื่องเรียนหรือเรื่องงาน แล้วความรักทำให้คุณมันเบลอมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกกลัวในความรัก หรือการบางคนนะคะเพิ่งจะเจ็บสดๆมากับเรื่องของความรักด้วยนะคะ การถูกหลอกให้รัก หรือแม้จะไปรักใครที่มีเจ้าของไม่สมหวังในความรัก ชาวกันก็จะรู้สึกแย่กับความรักมาสักระยะหนึ่งนะคะ แต่ทีเนี้ยค่ะอลิก็ต้องบอกว่า feel เนี้ยมันเป็น feel จังหวะหนึ่งเท่านั้นที่มันอยู่ในเรื่องของ mindset ดีกว่านะคะ ว่าตอนที่คุณไม่อยากมีก็คือแค่คุณไม่อยากมี แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณอยากมีเนี่ยพฤติกรรมหรือว่าความคิดอะมันก็จะไปเปลี่ยนด้วยในตัวของความรู้สึกนะคะ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลค่ะ ตอนนี้ความรู้สึกของคุณอะมันดูมีความกลัวความรักซะเป็นส่วนใหญ่หรือว่าบางทีรักใครแล้วก็เหมือนไปรักคนผิดอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะ แอบชอบก็ไปแอบชอบคนไกล หรือบางทีก็เข้าไม่ถึงหรือชอบคนที่ไม่สามารถที่จะเป็นไปได้อย่างเงี้ยค่ะ มีความแตกต่างกันเยอะจนทำให้กันเองก็รู้สึกว่าเฮ้ยความรักมันดูแย่จังเลย ทำไมฉันมีความรักแต่แบบนี้อะไรเงี้ยอาจจะโทษตัวเองเกินไปนะคะ หรือคิดถึงความรักเก่าๆที่ไม่ดีก็ทำให้คุณเองรู้สึกแย่กับความรักก็ได้เหมือนกันนะ ในช่วงกุมภามีนานี้ยังไงก็ให้คลายๆลงหน่อยละกัน ถ้าตรงนี้มันเป็นสาเหตุไม่อยากให้มันอยู่นานนะ ทีนี้ถ้าเสน่ห์ในเดือนนี้ล่ะ เรามาดูเสน่ห์ดึงดูดใจของชาวราศีกันย์กันนิดนึง เดือนนี้นะคะ ต้องบอกว่าเสน่ห์ของคุณเนี่ยมันไม่ได้แสดงออกชัดเจนเลยรู้สึกว่าคุณเองไม่อยากใช้เสน่ห์หรือว่าอะไรด้วยคุณอยากอยู่กับเรื่องของการโฟกัสไม่ว่าคุณจะมีตัวละครหรือไม่มีตัวละครนะอลิรู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจเรื่องความรักเท่าไหร่ในเดือนมีนาคมนี้คุณแค่ต้องการสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นเช่น บางคนต้องการสอบให้ผ่านบางคนต้องการงานอยู่บางคนต้องการหาเงินก้อนบางคนคาดหวังเรื่องของโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนว่าเราแบบไปโฟกัสเรื่องนั้นจนบางครั้งเนี่ยตัวของเสน่ห์เนี่ยมันเลยไม่ได้แสดงออกมาแล้วมันต่อต้านกันนะคะทำให้คนเนี่ยกลัวคุณด้วยซ้ำนะเสน่ห์ไม่มีแถมยังทำให้กลัวอีกก็เลยทำให้คนเนี่ยเข้าถึงคุณยากด้วยคนที่คุณแอบชอบอยู่เนี่ยถ้าคุณทำอะไรช่วงนี้ไปอ่ะอย่าไปทำอะไรใกล้เขานะบางทีเขาอาจจะกลัวคุณก็ได้นะดังนั้นระวังให้ดีชาวราศีกันย์เบาได้เบานะคะเวลาพยายาม balance ตัวเองไม่ต้องแบบไปกดดันอะไรตัวเองมากนะใช้ชีวิตปกตินี่แหละค่ะอยากรักก็แค่รักนะไม่ต้องมีเหตุผลอะไรกับมันเยอะพยายามแบบว่าปล่อยให้ตัวเองเป็นธรรมชาติจะส่งผลให้มีเสน่ห์มากขึ้นนะคะในเดือนมีนาคมทีนี้ต่อให้คุณมีเสน่ห์หรือไม่มีเสน่ห์ที่อลิสพูดไปแล้วโอกาสล่ะโอกาสความรักของเดือนนี้ ชาวกันย์เนี่ยต้องบอกว่าต่อให้ไม่มีเสน่ห์นะแต่มีคนสนใจคุณอยู่แล้วก็หมายปองคุณอยู่แต่ต้องบอกว่ายังไม่ถึงเวลาที่เขาจะแสดงตัวคุณไม่ต้องไปหาด้วยนะเขาจะยังไม่แสดงตัวเขาจะแอบอยู่อย่างนั้นแหละแต่ให้เชื่อไว้เถอะว่าชาวราศีกันย์ที่โสดมานานหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่มีละครยังไม่เคยมีความรักอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณอย่าเพิ่งตัดพ้อแล้วอย่ามองว่าตัวเองจะไม่มีคู่นะอลิรู้สึกว่ามีคนกำลังหมายปองแล้วมองคุณแล้วก็ต้องการคุณแต่ว่าด้วยที่เขามองคุณเนี่ยมีค่านะคะมองคุณที่แบบว่าสูงไปเนี่ยเขาก็เลยพยายามปรับตัวเองให้มาเทียบเท่าคุณหรือบางทีก็อยากให้คุณเนี่ยกลับมาสนใจเขาคืออยากให้มันเสมอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นคนที่ดีนะคะถามว่าเดือนนี้เขายังไม่แสดงตัวแต่ว่าอลิสอยากให้คุณเนี่ยได้สัมผัสมันว่าถ้ามีใครเข้ามานะต่อให้เขามาในแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยให้คุณเปิดใจกว้างๆนะคะแต่เดือนนี้เอาจริงๆแล้วอ่ะเราก็มองว่าชาวราศีกันย์มีในเรื่องของโชคลาภจะเป็นส่วนใหญ่มากกว่าเรื่องของโอกาสนะคะใครที่หางานรองานเนี่ยมันจะไปทางด้านงานด้านเงินการเรียนอย่างเงี้ยมากกว่าจะไม่ใช่เรื่องราวของบริวารหรือความรักนะคะก็ไม่ต้องไปซีเรียสละกันถือว่าถ้ามีใครชอบก็โชคดีนะคะก็น้อมรับไปดีกว่ามีคนเกลียดนะถือว่าเป็นเดือนแห่งการที่คุณไปทำอะไรด้วยตัวเองเรื่องของตัวเองดีกว่าเงินนี่ก็จะได้เยอะเลยนะคะพวกชาวราศีกันย์ลัคนากันย์อะไรประมาณนี้นะสุดท้ายละการฝากเตือนไว้นิดนึงนะพูดแล้วดีมาตลอดนะต่อให้โชคดีอะไรขนาดไหนเราก็ขอจบด้วยเรื่องของความรักว่าบางครั้งเนี่ยชาวราศีกันย์เนี่ยเวลารักใครรักจริงรักแล้วเต็มที่แล้วทุ่มเท มีรักแล้วก็จะลืมหลายๆอย่างเหมือนกัน เขาเรียกว่าหมกมุ่นอยู่กับความรักเกินไป บางครั้งทำให้เสียงานเสียการนะคะ สิ่งที่คาดหวังที่ตั้งใจทำแล้วทำไม่ได้ ดังนั้นรักให้พอดี รักให้มีสติ อย่าให้ความรักหันมาทำร้ายเรา ความรักจะต้องช่วยเรา ความรักจะต้องดึงเราขึ้นไป คุณจำแค่นี้เลยนะ ในเดือนมีนา มีความรักต้องช่วยคุณ ถ้าความรักนั้นไม่ได้ช่วยอะไรให้คุณรู้สึกดี ตัดทิ้งได้ ตัดไปนะจ๊ะ อ่ะสำหรับชาวกันย์ที่โสดอยู่อลิก็เป็นกำลังใจให้ในเดือนมีนาคมเนาะมันก็จะเป็น scope ประมาณนี้นะคะ เดือนหน้าเราก็มาเช็คกันใหม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะ เดือนนี้ก็สู้ๆค่ะ รวยแล้วก็เขาเรียกว่ารวยก่อนแล้วค่อยมีแฟนอย่างนี้ดีกว่านะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะแฟนเพจตรงนี้แล้วก็ใครอยากดูแบบส่วนตัวก็ ID Line ตรงนี้ได้เลยนะ มีข้อมูลเดี๋ยวส่งข้อมูลไว้ให้ได้ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจ้า ไปต่อสำหรับคนที่มีตัวละครต่อเลยเนาะสำหรับคนที่มีตัวละครความสัมพันธ์ที่ชัดเจนหรือไม่ชัดเจนต่างๆเนี่ยอลิต้องบอกว่าสิ่งที่เพิ่งเกิดมาหรือสิ่งที่เพิ่งผ่านมานะคะ สถานการณ์ความรักของชาวราศีกันย์อยู่ในเรื่องของการ control ที่ดีนะคะ ชาวราศีกันย์เนี่ยเขารู้แยกแยะนะคะ ว่างานกับความรักมันจะต้องอยู่แบบไหนเรื่องส่วนตัวคืออะไร ถ้ากันคบกับดินเหมือนกันเนาะเช่นคบกับชาวราศีกันย์เหมือนกัน ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ หรือเป็นมังกร เป็นพฤษภเป็นกรกฎพิจิก แล้วก็มีนเนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่มีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่ที่ผ่านมานะคะ มีไปมันก็แก้ได้นะคะ balance ได้ดีนะจัดสมดุลได้ดี แต่ถ้ากับราศีอื่นก็ถ้ามีปัญหามาก็ยังข้ามมาสู่ในเดือนมีนาคมอยู่นะ ในเรื่องของสิ่งที่จะเกิดขึ้นความวุ่นวายใจ การพูดกันโดยที่ยังไม่สามารถปรับจูนอะไรกันได้อย่างเงี้ยมันก็จะยังต้องมาในเดือนมีนาคมนะคะ ทีนี้อย่างที่บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรื่องของการปรับจูนเนาะแต่อย่างที่บอกเลยชาวราศีกันย์ถ้าเราแนะนำเลยดีกว่า เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็น feel ดี แต่ว่าบางครั้งชาวราศีกันย์ก็ละเลยเกินไปนะคะ คิดว่าแบบดีอยู่แล้วเลยลืมที่จะใส่ใจนะ เวลากลับบ้านกลับมาหาคนรักอยู่กับครอบครัวหรือว่าอะไรเงี้ยให้คุณอยู่กับครอบครัวจริงๆนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นภาวะการมีปัญหากับครอบครัวการแบกงานเข้ามา ความเครียดความคาดหวังกลับมาบ้านด้วยทำให้คุณไม่ได้พักผ่อน กลายเป็นว่าคุณพักผ่อนน้อย คุณอ่อนเพลีย คุณหงุดหงิดนะคะ อันนี้มันก็จะเกิดเป็นปัญหาได้อลิสขอเทียบไว้กับอันนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้ว feel สิ่งที่จะเกิดขึ้นน่ะดี แต่ feel ปัญหาน่าจะเป็นเรื่องของการควบคุมอารมณ์ แล้วก็ความแบบอยู่ๆคุณก็เหมือนน็อกตัวเองแบบเหมือนอยาก shutdown ตัวเอง อยากจะพักไม่อยากคุย ไม่อยากสุงสิงอะไรกับใคร เลยทำให้บางทีเขาก็เข้าถึงคุณไม่ถึง บางทีคุณก็ทำให้เกิดการเขาเรียก bias กับคนรอบข้าง ก็ให้ระวังเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ แต่ถ้าองค์รวมแล้วเรามองว่าถ้าคุณปรับได้นะจุดเริ่มต้นของคุณดีๆเนี่ยถ้าคุณฟังไปแล้วแล้วคุณปรับทันอลิสรู้สึกว่าราศีกันย์เอาอยู่ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเลยคือปล่อยให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปอย่างธรรมชาตินะคะเริ่มต้นจากความสดใสนะคะเอาแบบ feel สดงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งของคุณนั่นแหละกันเองเนี่ยไม่ต้อง strong มากคุณไม่จำเป็นต้องแบบว่าฉลาดหรือเก่งกับทุกๆเรื่องนะยิ่งเป็นผู้หญิงชาวกันย์เนี่ยพยายามอ่อนลงบ้างนะคะถ้าคุณมีแฟนเป็นชาวธาตุดินเหมือนกันเป็นมังกรเป็นพฤษภอย่างเงี้ยคุณก็ต้องอ่อนลงนะคะถ้าคุณเป็นฝ่ายหญิงแต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายชายเนี่ยคุณก็ต้องแข็งขึ้นนะคะมันเหมือนแบบเป็นเรื่องของหยินและหยางเนาะการหาสมดุลระหว่างความรักอลิสมองว่าชาวราศีกันย์เนี่ยหาสมดุลให้ดีแล้วคุณก็จะผ่านเดือนมีนาคมนี้ไปได้นะสุดท้ายแล้วกันเนาะอย่างที่บอกว่าพอเรา balance เนี่ยขอบเขต space ของความรักระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันสำคัญมากๆชาวกันย์เนี่ยบางครั้งนะเวลาที่อยากให้โลกของเราเป็นโลกของเราเนี่ยเขาก็จะมางงงิ้งกับแฟนเนี่ยหรือว่าบางทีชาวกันย์เนี่ยชอบเจอแฟนที่มาอ้อนมางุ้งงิ้งมาแบบเขาเรียกว่าวุ่นวายวุ่นวือกับชาวกันย์อย่างเงี้ยถ้าตอนไหนที่คุณปลีกวิเวกแล้วโดนวุ่นวือนะชาวราศีกันย์จะหงุดหงิดอะไรมากเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณต้องการแล้วมันไม่ตรงเขาเรียกว่าความต้องการไม่ตรงกันปุ๊บเนี่ยจะมีปัญหาเราเลยอยากให้คุณอะจับจังหวะดีๆแล้วกันลองดูก่อนถ้าตอนเนี้ยต้องการเจอคนรักมากๆเลยนะคะต้องการที่จะแบบชัดเจนอย่างคู่ที่ยังไม่ชัดเจนแล้วฟังมาอยู่เนี่ยอลิสก็ต้องบอกแล้วว่าเดือนนี้จริงๆมีโอกาสที่จะชัดเจนกันนะแล้วก็เลื่อนความสัมพันธ์ด้วยนะคะเลื่อนสถานะความสัมพันธ์หรือบางคนอาจจะแบบเริ่มมี mission ให้แก่กันและกันเนี่ยมันก็เป็นไปได้เพราะชาวกันย์เนี่ยรู้สึกว่ามั่นใจและมั่นคงแล้วว่าเราอยากที่จะต้องการให้ความรักเป็นแบบนี้นะ1 2 3 4เป็น step แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณก็กำลังดำเนินต่อไปนะคะดังนั้นก็ ดูเรื่องของ space ละกันถ้าคุณตั้งใจว่ามันอยากให้เป็นลำดับนี้คุณต้องไปมองที่คนรักด้วยอย่าเอามุมตัวเองมาตัดสินเป็นหลักไม่งั้นเนี่ยกลายเป็นว่าคุณเอาแต่ใจนะคะคุณอยากตีกรอบความรักแล้วมันทำให้ความรักอึดอัดได้นะคะเท่านี้เลยนะคะ control ไปประมาณนี้ก็จะทำให้ชาวกันย์เนี่ยมีความสุขแล้วก็ happy กับความรักของตัวเองได้นะจ๊ะยังไงเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์ทุกๆคนเลยขอให้มีความสุขสมหวังในความรักไม่ต้องมีอุปสรรคใดๆนะคะใครที่อยากดูส่วนตัวนะคะทักมาสอบถามข้อมูลได้แล้วก็ฝากแฟนเพจไว้ด้วยนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย